ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กองทัพไทยเผยลับพิกัดไฟฟ้าเขมร9จุดอยู่ในมือ กองทัพบก 5 ทัพเรือ 4 เปิดชื่อผู้ซื้อชัดๆสะดุ้งแม่ทัพภาคที่ 2 สั่งตัดได้ทันทีจากที่มีการรายงาน2ฝ่ายค่ะมีการออกมาขู่ตัดไฟฟ้าและสัญญาณอินเทอร์เน็ตกันซึ่งก็เป็นการตอบโต้มาตรการการปิดด่านที่ทำให้ฝ่ายกัมพูชาได้รับผลกระทบอย่างหนักก่อนการเปิดการเจรจา JBC และการจับตาว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีการใช้กำลังทหารเข้าปะทะกันหรือไม่ โดยล่าสุดค่ะวันที่ 12 มิถุนายน 2568 พลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้มีการเปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในช่วงค่ำของวันเดียวกันโดยบอกว่ากัมพูชาจะไม่รอให้ฝ่ายไทยต้องตกอยู่ในภาวะลำบากใจว่าการตัดหรือไม่ตัดการเชื่อมต่อบริการเหล่านี้และจึงตัดสินใจดำเนินการพึ่งพาตนเองทันทีเพื่อไม่ให้ฝ่ายไทยต้องตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากใจว่าเมื่อใดจะดำเนินการตัดการเชื่อมต่อหรือไม่กัมพูชาจึงตัดสินใจพึ่งพาตนเองด้านไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตด้านนายเกียวรัตนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานก็ได้มีการออกมายืนยันเช่นกันว่ากัมพูชามีศักยภาพเพียงพอในการผลิตไฟฟ้าใช้เองภายในประเทศโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติกัมพูชามีไฟฟ้าเพียงพอและขณะนี้ไม่ได้นำเข้าไฟฟ้าจากไทยเข้าสู่ระบบไฟฟ้าแห่งชาติอยู่แล้วขณะที่นางสาวพนิกาวานิชหรือว่าช่อโฆษกคณะก้าวหน้าก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวผ่านทาง Twitter โดยระบุว่าแฟกต์ข้อเท็จจริงปัจจุบันกัมพูชามีสัญญานำเข้าไฟฟ้ากับไทยเวียดนามและลาวรวม 1,030 เมกะวัตต์หรือคิดเป็นเกือบ 25% ของไฟฟ้าในกัมพูชาในปี 2023 กัมพูชานำเข้าไฟฟ้ามากถึง 254 ล้านดอลลาร์มาจากลาว 181 ล้านเวียดนาม 53 ล้านและไทย 19.4 ล้านดอลลาร์และหากย้อนไปในปี 2022 กัมพูชานำเข้าไฟฟ้าจากไทยถึง 80.8 ล้านดอลลาร์เมื่อปลายปี 2024 เกียวรัตนารัฐมนตรีกระทรวงเหมืองแร่และก็พลังงานของกัมพูชาได้มีการประกาศแผนซื้อไฟฟ้าจากไทย ลาวและเวียดนามเพิ่มอีก 600 เมกะวัตต์หรือเพิ่มจากข้อตกลงปัจจุบันกว่า 50% ภายในปีหน้าการใช้ไฟฟ้าในกัมพูชาเพิ่มขึ้นจากการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เป็นโรงงานจีนประเทศเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าไม่ทันกับการเติบโตของอุตสาหกรรมจึงต้องมีการซื้อจากเพื่อนบ้านเป็นหลักหากไม่ซื้อจากไทยเพิ่มการซื้อจากลาวหรือเวียดนามก็ย่อมได้แต่การเปลี่ยนแปลงไม่สามารถทำได้ฉับพลันปล.สินค้าส่งออกสำคัญจากไทยไปกัมพูชาในไตรมาสแรกปี 2568 ได้แก่น้ำมันดีเซลมูลค่าการส่งออก 4,114 ล้านบาทอย่างไรก็ตามในวันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2568 มีการรายงานข้อมูลจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.โดยระบุว่ากัมพูชามีการซื้อไฟฟ้าจากไทยรวม 9 จุดด้วยกัน ซึ่งทางทีมข่าว The Critics ค่ะจึงได้มีการตรวจสอบในเบื้องต้นก็พบว่าเป็น 9 จุดเดียวกันที่ทางกองทัพไทยเคยมีการออกมาเปิดเผยไว้ก่อนหน้านี้ โดยพบข้อเท็จจริงสำคัญดังนี้ 8 มิถุนายน 2568 พลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้มีการลงนามในคำสั่งกองทัพภาคที่ 2 เรื่อง การควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภท ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี ตามคำสั่งกองทัพบกที่ 806/2568 เรื่องการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภท ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อความปลอดภัยของประชาชนมีผลปฏิบัติวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาโดยแหล่งข่าวจากกองทัพภาคที่ 2 มีการระบุว่าบรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องการเข้มงวดเปิดปิดด่านวันแรก ได้รับการแจ้งว่าทางประชาชนกัมพูชาไม่อยากให้ไทยใช้มาตรการเข้มงวดในลักษณะนี้ เพราะส่งผลกระทบต่อการค้าขายชายแดน ต้องดำเนินการด้วยความเร่งรีบด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลา ต้องรีบเข้ารีบออก มิฉะนั้นหากถึงเวลาปิดด่านก็จะต้องมีการนอนค้างอยู่ที่ฝั่งประเทศไทยจึงทำให้การค้าขายชายแดนของกัมพูชาสะดุด เช่นเดียวกับฝั่งไทย พ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าต้องมีการเร่งรีบในการขายของทั้งหมด แต่ยินดีที่จะให้ทางทหารมีมาตรการต่างๆ เพื่อปกป้องประเทศชาติ และความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการรายงานจากแหล่งข่าวกองทัพภาคที่ 2 มีการระบุว่าขณะนี้รอประเมินสถานการณ์ นับจากนี้หากทหารกัมพูชามีการเติมกำลังเข้ามาอีกทางแม่ทัพภาคที่ 2 ก็จะสั่งให้มีการใช้มาตรการเพิ่มเติมในเรื่องของการตัดไฟฟ้าจำนวน 9 จุด ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก 5 จุด และศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือ 4 จุด ก็คือ 1 ที่บ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งก็อยู่ติดกับอำเภอปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจย โดยมีสำนักงานอุตสาหกรรมแร่และพลังงาน จังหวัดบันเตียเมียนเจยเป็นผู้ซื้อไฟฟ้า และจุดที่ 2 ค่ะก็ยังคงอยู่ที่บ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งก็มีสำนักงานอุตสาหกรรมแร่และพลังงาน จังหวัดบันเตียเมียนเจยเป็นผู้ซื้อไฟฟ้าเช่นกัน 3 บ้านหนองปรือ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งก็อยู่ติดกับอำเภอมาลัย จังหวัดบันเตียเมียนเจย โดยมีสำนักงานอุตสาหกรรมแร่และพลังงานของจังหวัดบันเตียเมียนเจยเป็นผู้ซื้อไฟฟ้าอีกเช่นกัน 4 ที่บ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ซึ่งก็อยู่ติดกับอำเภอสำเภาลูน จังหวัดพระตะบอง โดยมีสำนักงานอุตสาหกรรมแร่และพลังงาน จังหวัดพระตะบองเป็นผู้ซื้อไฟฟ้า จุดที่ 5 ที่บ้านสวนส้ม อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ที่บ้านโอลัวอำเภอกอมเรียง จังหวัดพระตะบอง โดยมีสำนักงานอุตสาหกรรมแร่และพลังงาน จังหวัดพระตะบองเป็นผู้ซื้อไฟฟ้า จุดที่ 6 ค่ะ ที่บ้านซับตารีอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ซึ่งก็อยู่ติดกับอำเภอพนมปรึกจังหวัดพระตะบอง โดยมีสำนักงานอุตสาหกรรมแร่และพลังงานจังหวัดพระตะบองเป็นผู้ซื้อไฟฟ้า จุดที่ 7 ค่ะ ที่บ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ซึ่งก็อยู่ติดกับกำเรียงจังหวัดพระตะบอง มีสำนักงานอุตสาหกรรมแร่และพลังงานจังหวัดพระตะบองเป็นผู้ซื้อไฟฟ้าอีกเช่นกัน ส่วนจุดที่ 8 ค่ะ ที่บ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งก็อยู่ติดกับบ้านหาดทรายยาว จังหวัดเกาะกง โดยมีสำนักงานอุตสาหกรรมแร่และก็พลังงานจังหวัดเกาะกงเป็นผู้ซื้อไฟฟ้า ส่วนจุดที่ 9 ค่ะอำเภอกาบเชิงหรือว่าช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็อยู่ติดกับบ้านโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัย โดยมีสำนักงานอุตสาหกรรมแร่และพลังงาน จังหวัดอุดรมีชัยเป็นผู้ซื้อไฟฟ้า
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ